สวัสดีจ้า อีสานกินแซ่บมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้อีสานกินแซ่บสิพาเฮ็ดกะเพราไก่นะจ้ะ กะวัตถุดิบที่เราสิเตรียมก็มีไก่ ไก่ซอยเป็นชิ้นนะจ้ะพอคำคือสิชิ้นน้อยๆใหญ่ๆแล้วแต่สะดวกนะจ้ะก็สิมีหอมใหญ่นะจ้ะซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาลนะจ้ะ แล้วก็สิมีใบกะเพราจ้ะ ไอ้ถั่วฝักยาวเรานะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นพริกแดงตำกันกับกระเทียมจ้ะ สิมีน้ำมันพืชนะจ้ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลย ก่อนอื่นใส่น้ำมันพืชก่อนจ้ะ ใส่พริก ที่เราตำไว้เนาะจ้ะ เมื่อเราผัดหอมแล้วเราก็ใส่ไก่เลยจ้ะ ไก่ สุกแล้วจ้ะ อันนี้แมวสิบ่ใส่พริกหลายเนาะจ้ะผู้มักพริกเผ็ดก็สามารถสิเพิ่มเติมได้เนาะจ้ะ ใส่หัวหอมใหญ่เลยจ้ะ ใส่ถั่วลงจ้ะ ซอสฝาเขียวเฮานะจ๊ะสิใส่อยู่ ประมาณ ช้อนชาหนึ่งนะจ๊ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ น้ำมันหอยนะจ๊ะ สิใส่อยู่ช้อนโต๊ะหนึ่งนะจ๊ะ น้ำตาลเนาะจ้ะสิใส่อยู่ช้อนชาหนึ่งนะจ๊ะ กะเพราไก่นี่แมวสิผัดแบบบ่ใส่น้ำเนาะจ้ะ เขาเอิ้นว่าผัดแบบแห้ง เฮาก็ใส่ ใบกะเพราเฮาเลยจ้ะ ปิดไฟเลยจ้ะ กวนหม้อเลยจ้า กะเพราไก่เฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แมวขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปกด Subscribe เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปของแมวนะจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะจ้า บ๊ายบาย